การนำเสนอผลงานเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติ ครุชนคนคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ 2565 นางแสงเดือนสุขารม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต 2 ผลการประพฤติปฏิบัติตน และผลการปฏิบัติงาน คุณธรรมข้อที่ 1 ความพอเพียง 1.1 ประหยัดอดออม ใช้วิธีแบบพอเพียง ข้าพเจ้าได้น้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต ส่งผลให้ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สังคม ด้านครุชน คนคุณธรรม ประเภท ผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีพุทธศักราช 2561 1.2 ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด ข้าพเจ้าละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด โดยยึดศีลห้าเป็นหลักธรรมในการปฏิบัติตน ส่งผลให้ได้รับโล่ประกาศเกียรติคุณ และเกียรติบัตร ครูดีไม่มีอบายมุข 1.3 ใช้ทรัพยากรส่วนรวมอย่างประหยัดและคุ้มค่า ข้าพเจ้าใช้ทรัพยากรส่วนรวมอย่างประหยัดและคุ้มค่า 1.4 มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อเพื่อนร่วมงานและสังคม ข้าพเจ้ามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี มีความเคารพ อ่อนน้อมต่อผู้อาวุโสกว่า และสามารถทำงานร่วมกับทุกคนได้อย่างมีความสุข 1.5 ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนร่วมงานและสังคมในด้านต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้าได้ช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนร่วมงานและสังคมในด้านต่างๆ อย่างสม่ำเสมอ 1.6 เป็นผู้นำ ผู้ตามที่ดี เป็นที่ยอมรับของผู้บริหารและเพื่อนร่วมงาน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ จนได้รับการยอมรับจากข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน คุณธรรมข้อที่ 2 ความกตัญญู 2.1 ดูแลบิดามารดา ผู้มีพระคุณตามกำลังความสามารถเหมาะสมแก่ฐานะ ข้าพเจ้าทำหน้าที่ดูแลบิดามารดาตามกำลังความสามารถอย่างเหมาะสม 2.2 มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ร่วมพิธีถวายพระพรในวันสำคัญต่างๆ รวมถึงการปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีตามโอกาสที่เหมาะสม 2.3 ปฏิบัติตนและส่งเสริมปลูกฝังให้นักเรียน เพื่อนร่วมงาน และบุคคลอื่นมีความกตัญญู ข้าพเจ้าได้ปลูกฝังค่านิยมที่ดีให้เกิดขึ้นในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษาโดยส่งเสริมผ่านกิจกรรม 2.4 ปฏิบัติตนและส่งเสริมปลูกฝังให้นักเรียน เพื่อนร่วมงาน และบุคคลอื่น รู้รักสิ่งแวดล้อม ใช้อย่างประหยัดและคุ้มค่า ข้าพเจ้าสร้างค่านิยมที่ดีในองค์กรที่เป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ส่งผลให้ได้รับโล่เชิดชูเกียรติ รางวัล MOE Award สาขาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คุณธรรมข้อที่ 3 ความซื่อสัตย์สุจริต 3.1 รักษาคำพูดที่ให้ไว้ต่อตนเอง ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ข้าราชการ ตามที่ได้เข้าร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีในทุกๆด้าน 3.2 ให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริง ข้าพเจ้าให้ข้อมูลที่ถูกต้องและเป็นจริงแก่นักเรียน ผู้ปกครอง และหน่วยงานต่างๆ ส่งผลให้ได้รับโล่เชิดชูเกียรติ รางวัลเสมาปปช โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 3.3 ปฏิบัติตนโดยคำนึงถึงความถูกต้อง ละอาย และเกรงกลัวต่อการกระทำผิด ข้าพเจ้าปฏิบัติงานโดยคำนึงถึงความถูกต้อง มีความเที่ยงตรง เที่ยงธรรม และปฏิบัติตามหลักธรรมอย่างสม่ำเสมอ 3.4 ปฏิบัติงานโดยไม่เอื้อประโยชน์ต่อตนเอง ข้าพเจ้ามีการบริหารงานแบบการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ยึดหลักการทำงานเป็นทีม เพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้เรียน สถานศึกษา หรือส่วนรวมเป็นหลัก 3.5 รักษาคำพูดที่ให้ไว้ต่อผู้อื่น ข้าพเจ้ารักษาคำพูดที่ให้ไว้ต่อผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอ 3.6 ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความซื่อตรง ข้าพเจ้าปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความซื่อตรง บริสุทธิ์ ยุติธรรม ไม่ลำเอียง และรักในระบอบประชาธิปไตย 3.7 รักษาผลประโยชน์ของราชการและส่วนรวม ข้าพเจ้าปฏิบัติงานในหน้าที่ของตนเองด้วยความซื่อสัตย์สุจริต โดยยึดหลักรักษาผลประโยชน์ของทางราชการและส่วนรวมเสมอ 3.8 ปฏิบัติงานโดยไม่เอื้อประโยชน์ต่อญาติพี่น้องหรือผู้ใกล้ชิดคุ้นเคย ข้าพเจ้ารักษาผลประโยชน์ของทางราชการและของส่วนรวม ปฏิบัติงานโดยไม่เอื้อประโยชน์ต่อญาติพี่น้องหรือผู้ใกล้ชิดคุ้นเคย คุณธรรมข้อที่ 4 ความรับผิดชอบ 4.1 แต่งกายถูกต้องตามระเบียบและสุภาพเรียบร้อย เหมาะสมกับกาลเทศะ ข้าพเจ้าแต่งกายถูกต้องตามระเบียบและสุภาพเรียบร้อย เหมาะสมกับกาลเทศะ 4.2 มีความรับผิดชอบต่อตนเองและหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้า ในฐานะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีความรับผิดชอบต่อตนเอง และหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความรู้ ความสามารถ 4.3 การเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานศึกษา ข้าพเจ้า ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติตามกฎระเบียบของทางราชการ ส่งผลให้ได้รับพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลา ประจำปีพุทธศักราช 2563 และเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ 100,000 ครูดี ประจำปีพุทธศักราช 2556 จากครุสภา 4.4 ตรงต่อเวลาในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้ามาปฏิบัติหน้าที่โดยการลงเวลาปฏิบัติราชการเป็นประจำทุกวัน 4.5 ปฏิบัติงานได้สำเร็จอย่างมีคุณภาพ ภายในเวลาที่กำหนด และมีแผนงานเป็นที่ยอมรับ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่โดยมีการวางแผน ติดต่อประสานงานในการดำเนินงานต่างๆ เพื่อให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมาย 4.6 สร้างนวัตกรรมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ข้าพเจ้าได้สร้างและพัฒนานวัตกรรมรูปแบบ UCD SP2 Model เพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน และปลูกฝังนิสัยที่ดีให้กับนักเรียน 4.7 มีผลงานที่เกิดจากการใช้นวัตกรรมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ข้าพเจ้ามีผลงานที่เกิดจากการใช้นวัตกรรมในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ตามรูปแบบ UCD SP2 Model ส่งผลให้ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมสพทระดับ 4 ดาว คุณธรรมข้อที่ 5 อุดมการณ์คุณธรรม 5.1 อุทิศเวลาในงานที่ได้รับมอบหมายและงานอื่นๆอย่างต่อเนื่อง ข้าพเจ้า อุทิศเวลาในการทำงานทั้งในและนอกเวลาราชการ อย่างเต็มกำลังความสามารถ 5.2 การเป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่นในเรื่องการตรงต่อเวลาและการอุทิศเวลา ข้าพเจ้าเป็นแบบอย่างให้กับผู้อื่นในเรื่องการตรงต่อเวลาและอุทิศเวลาในการทำงาน 5.3 มีจิตสาธารณะช่วยเหลืองานขององค์กร ชุมชน และสังคม ข้าพเจ้ามีจิตสาธารณะเข้าร่วมกิจกรรม พร้อมทั้งช่วยเหลืองานองค์กร ชุมชน และสังคมอย่างต่อเนื่อง 5.4 อดทนต่อความยากลำบากในการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ข้าพเจ้าอดทนต่อความยากลำบากในการพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม 5.5 การเอาใจใส่ต่องานที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าเอาใจใส่ต่องานที่ได้รับมอบหมายทุกๆงาน ส่งผลให้ได้รับรางวัลผู้บริหารการศึกษายอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการองค์กรสู่ความเป็นเลิศ รางวัลเชิดชูเกียรติพระพฤหัสบดี และรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น 5.6 ปฏิบัติงานทั้งในและนอกเวลาราชการอย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าปฏิบัติงานทั้งในและนอกเวลาราชการอย่างเต็มความสามารถ
ให้ไป ฉันภูมิใจที่